สวัสดีจ้าเซลล์กุ้งคูโบต้าบ้านดุงจ้า วันนี้กุ้งก็จะมาแนะนำรถมือสองนะคะ ตัวนี้เลย L4018SP จ้ารถมือสองนะคะ จะได้อุปกรณ์ทั้งหมด 2 ชิ้นจ้ะจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ รถตัวที่กุ้งถ่ายอยู่นี้จะเป็นรถปี 65จ้ะชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 1,805 ชั่วโมงการใช้งานจ้ะราคาอยู่ที่ 485,000 บาทจ้ะวางดาวอยู่ที่ 80,000 แต่วันนี้เขามีโปรนะคะ จากวางดาวอยู่ที่ 80,000 วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาจับจองนะคะ ราคาลดเหลือเพียงแค่ 55,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาวางดาวอยู่ที่ 55,000 บาท เท่านั้นราคาเต็มก็ 485,000 บาทจ้ะรถมือสองจะผ่อนสูงสุด 6 ปีนะคะ งวดรายปีอยู่ที่ 81,950 บาทจ้ะแล้วก็จะมีงวดย่อยอีก 2,011 งวดนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0610180483 เซลกุ้งคูโบต้าบ้านดุงจ้า